Mystery Bounty ที่ใหญ่ที่สุดในโลก 500,000 ดอลถึงล้านดอลเจอโจทย์เหมือนเดิม บอกเลย 700,000 โทษนะครับ มันเป็นวันของผมแล้ว หลังจาก rebuy มานะครับ เราก็มีไพ่ฮิตรัวๆ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ ก็ deep stack รอบนี้ก็พยายามไม่บัฟครับ เมื่อกี้บัฟไป 2 รอบโดนจับตลอด รอบนี้ไม่บัฟเลย king high ยอม ก็ good ก็ good เลิกบัฟเลิกจนอันนี้เราจะบลัฟให้น้อยๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงคือไม่ดื้อ แรกๆแบบโหยหาชิปไง ก็โอเค ไม่ดื้อเล่นง่ายๆ ตอนนี้โต๊ะผมถามว่าดีไหมเจอเพิ่งมีเดวิดจานนะครับ มานั่งซ้ายผม ซึ่งเดวิดจานเป็นคน aggressive มาก คือแบบโคตร aggressive อ่ะ ต้องพร้อมเหนื่อยกับเขาหน่อย เจอ ตาลหยวนนะผมไม่รู้ว่าสะกดถูกหรือเปล่า ก็เป็นคนที่ aggressive เหมือนกัน แล้วก็เอลตันก็ aggressive เหมือนกันโต๊ะผมนี่คือ action player ทั้งนั้น ถ้ารอดโต๊ะนี้ได้ก็ดีอะบอกแค่นี้ เพราะว่าเขาต้องแบบใส่กันหลายหมัดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแบบไพ่จริง โอเคครับโต๊ะนี้ไพ่จริงให้เขาบลัฟแล้วเราก็จับเขาด้วยไพ่จริง นี่คือแผนของผมในเลเวลหน้าไปดีกว่ามาถึง hand แรกของ EP นี้นะครับ ก็ตึงๆกันไปเลยดูนะครับ ผมมี 600,000 ชิป ถือ A9 นะครับ มีประมาณ 32 Big Blind ก็เป็น A9 off ที่ MP นะครับ แน่นอนว่าเราเปิด A9 อยู่แล้ว Snap fold กันจนหมดนะครับ จนถึง Elton fold นะครับ นี่ครับ พี่ตาลของเรา คือ hand นี้อยากให้เพื่อนๆตั้งใจดูจริงๆนะครับ เพราะว่า hand นี้ค่อนข้างลึกนิดนึง call ที่ Big Blind นะครับ Flop เปิดมาเป็น A 6 6 นะครับ คือเป็น Rainbow ผมชิง bet เล็กครับ คือผม bet แบบ 22% pot อะไรประมาณ 20-22% pot นะครับ คือถ้าเขาไม่มี A เขาจะเล่นยังไงต่อ ลองคิดภาพ แล้วเราก็เปิดโอกาสให้เขา raise ด้วยนะ คือคนส่วนมากจะ raise ด้วยแบบ 57 85 อะไรพวกนี้นะครับ แบบ 53 อะไรพวกที่มันเป็นต่อเป็น straight backdoor flush raise หมดนะครับ แล้วยิ่งด้วยเรา bet น้อยด้วย เรา bet อยากให้เขา raise ราคานี้คือเขาจะยิ่งเพิ่มการ raise มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แน่นอนครับ จังหวะนี้ผม call นะครับ แล้วก็ดู turn ครับ turn เป็น queen โพดำนะครับ ตอนนี้มี flush draw ใครที่ถือโพดำ2ใบมี flush draw นะครับ เรามี A โพดำ1ใบครับ แล้วมาดูเขาเล่นที่ turn นะครับ ตรงกลางเรามี 300,000ละ 301,000 ก็ pot เริ่มใหญ่ครับ เพราะว่าผมโดน check raise flop คือถ้าใครตามไททันเยอะๆนะครับ จะเห็นคนนี้นะครับ ตาลหยวนที่เฉิดฉายในโต๊ะ Triton Feature Table บ่อยมากๆนะครับ ตัดกลับมาดูที่ตาลหยวนนะครับ bet ใส่อีก130,000นะครับ bet ราคาแบบ ไม่ใหญ่มากนะครับ เหมือน bet block แบบ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ คือถ้าสมมุติเราถือ flush draw การ bet แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการ bet block ให้คู่ต่อสู้ raise ไม่ได้นะครับต่อให้ผมมี A ผมก็แบบ raise ยากนิดนึง ตอนนี้ผมนั่งคิดแล้วครับ ว่าเราจะเล่นยังไงต่อกับ A9 นะครับ ราคานี้เราต้องตาม call ไปครับ แล้วก็หวังให้ River ไม่ใช่โพดำนะครับ River เป็น 5 ครับ River ตัวนี้คือถ้าเขาถือ 57 เขาติด pair ถ้าเขาถือ 53 เขาติด pair นะครับ ที่ raise มาจาก flop A5 เป็น 2 pair แต่ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว เพราะ A5 เป็น 2 pair ที่ยังเล็กกว่า A6 อยู่ดีครับ มันเป็น A66 Queen ไง ตอนนี้กลับมาดูที่ ตานหยวนนะครับ เรามาดูจุดนี้กัน นี่ครับ push all in ใส่ผมเลยนะครับ strong มากครับ คือถ้าสมมติเขา bluff สมมติถือ 57 หรือแบบ 78 79 อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีโอกาสเล่นท่านี้ได้ครับ ยิ่งโดยเฉพาะ 79 โพดำอะไรพวกนี้ bet turn ซื้อ flush แล้วไม่ติดก็เล่นเป็น 6 เลย ก็มีเหมือนกันนะครับ จุดนี้ผมได้คิดนานเลยว่าจริงๆเขามี combo อะไรบ้างที่เขาจะเล่นแบบนี้นะครับ และทำแบบนี้ด้วยอะไรบ้าง แล้วเราจะต้อง call ด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็น hand ที่ค่อนข้างลึกนิดนึง ผมใช้ time bank แล้วก็คิดค่อนข้างนาน ผมจำได้เลยว่า hand นี้ผมเล่นนานมาก ข้างหลังผมมี behind ประมาณแบบ 300,000 กว่า ก็ใช้ time bank ไปเรื่อยๆครับ นั่งคิดอยู่ คือ hand นี้ผมพยายามคิดให้รอบคอบที่สุดนะครับ เพราะมันน่าจะเป็น hand ที่ตัดสินชีวิตเลย ถ้าเรา call ชนะน่าจะ มีชิปล้าน นั่นครับ แล้วมานั่งคิดว่าถ้าผมไม่ call ด้วย A แล้วจะ call ด้วยอะไร เขาเปิดมานะครับ เป็น 8 6 เขามี 6 จริงๆนะครับ ด้วยภาพลักษณ์ของเขาที่เราดูใน Triton Feature Table บ่อยๆ ก็ Hero Call แล้วก็แพ้ hand นี้ไปครับ ตกแล้วครับ hand นี้ถือ A9 เจอบอร์ด A66 Queen เรียบร้อย ตกแล้วครับ top pair คิดอยู่แล้วว่าเขามี 6 หรือไม่มี แล้วประเด็นคนนี้ดูใน live stream เขาชอบเล่นไพ่กว้างมากกล้า bluff เลยอะ image เขาทำให้เราไม่เชื่อด้วยแหละ ก็วันนี้ก็จบนะครับ ตก 25,000 2ใบ พรุ่งนี้จะเป็น Mystery Bounty 40K อันใหญ่กว่านี้ครับ ไปลุ้นจั่ว Bounty กัน เมื่อกี้หมอบได้ไหมเนี่ย ด้วยความที่ image เขาไง เป็นอย่างนี้ก็เลยแบบต้องเล่น เป็นคนอื่นอาจจะหมอบให้ ก็ โอเคครับ ได้คิดเลย ไปดีกว่า ก็เมื่อวานจาก hand A9 ที่เรา call ตานหยวนไป คือต้องบอกเมื่อวานผมคิดว่าผมอาจจะ call ถูกตอนแรก คิดดูแล้วว่าถ้าไม่ call ด้วย A แล้วจะ call ด้วยอะไร พอมานั่งรีวิว hand จริงๆแล้วครับ GTO อ่ะ call นะ แต่พอไปเปิด range ที่เขา all in อ่ะ GTO ให้ all in หลายไพ่เลย ไพ่แบบพวก ที่ draw แล้ว raise flop อย่าง 5 7 แบบพวก 7 8 backdoor flush อะไรพวกเนี้ย raise flop หมด GTO ยังมีพวก King backdoor flush ที่ raise flop ด้วยนะ ไพ่พวกนี้จะ bet turn แล้วก็ all in ที่ river ผมมานั่งคิดดูอีกทีหนึ่งคนเนี้ยเขาไม่ ทำท่านี้หรอก คือเขาอาจจะ all in bluff ไม่กว้างมากพอทำให้ไพ่ที่ call เราต้องลดไพ่ call หน่อย แล้วถ้าลดไพ่ call หน่อยจะเหลืออะไรบ้างล่ะ ก็เหลือพวกแบบ full house หรือแบบ A king ที่เวลา call แล้วไม่ต้อง chop กับ A ธรรมดา คู่ queen คู่ 6 ที่เป็น quad ทุก 6 ที่เรามีแล้วก็คู่ 5 ที่ติด full house ที่ river แต่ถ้าให้เลือก call เราอาจจะไม่ call ด้วย A7 A8 แล้วก็ A5 ชัวร์ๆเพราะว่าเราไปบล็อกตัว raise เขา คือเราอยากให้เขา raise ด้วยแบบ 7 8 5 อะไรพวกเนี้ย คือถ้าสมมติเรามีพวกเนี้ยเราหมอบดีกว่า แต่จริง A9 มันมีคีบนิดนึงไงเขาอาจจะ raise ด้วยแบบ 9 7 9 8 ข้างบนได้ คือเมื่อวานถ้าสมมติเรามีแบบ A ฝรั่งขึ้นอ่ะ น่าจะ call มากกว่าพวก A ตัวเลข มันไม่ได้เกี่ยวกับ kicker ใหญ่เล็กนะ มันเกี่ยวแค่ไม่บล็อกตัว raise เขาอะคือเราไม่อยากมีพวกตัวเลขเพราะให้เขาอะมีตัวเลขแล้วจะ raise ที่เราที่ flop โดยรวมแล้วเมื่อวานถือว่าเล่นไม่ดีครับ หลังจากที่ลองมานั่งวิเคราะห์ลึกๆแล้วอะคือเล่นไม่ดี ไม่ต้องไปเชื่อ GTO หมดนะ คือ GTO มันเป็นแค่guideline เฉยๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราต้องเอา hand range ของคนทั่วไปอ่ะไปปรับใน GTO เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกัน คือเนี่ยมันมี hand range แบบหนึ่งที่ GTO อ่ะจะใช้ hand นี้ เห็นไหมแล้วก็อันนี้คือ hand ที่เขาทำจริงๆ จะ hand range จะเป็นแบบนี้ เห็นป่าวว่า combo ที่เขาทำอ่ะ จะ bluff อ่ะมันน้อยกว่าของที่ GTO recommend ให้เราเรามาดู combo ที่ call จะมีแบบนี้ combo ที่ call อันนี้คือของ GTO ทั่วไปนะ อันนี้คือ combo ที่ call ของที่ปรับแล้ว คือที่เราควรจะ call คือแบบนี้ ก็ เอาไปปรับการเล่นกันนะครับ รู้เลย ต้องคิดให้ลึกกว่านี้อีกชั้นหนึ่งคือตอนนี้มันเป็น layer ที่ผมยังไปไม่ถึงแล้วกัน คือไม่ได้ไปถึงบ้างบางครั้งอะแต่บางครั้งมันเราคิดไม่ถึงจริงๆอะเราไม่มีสติที่จะคิดให้ลึกขนาดนั้นอะเมื่อวานน่าจะเป็นความผิดผมเองที่ประมาทไปพอสมควร ไม่งั้นอาจจะเหลือชิปอีก400,000ไป flip ได้อีกทีหนึ่งเอาใหม่ครับ refresh แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Misery Bounty และแล้วก็มาถึงทัวร์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ เป็น Mystery Bounty ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนเดิม และครั้งนี้ใหญ่กว่าครั้งไหนๆ เพราะว่าไททันจัดนั่นเองครับ ผมเลยคาดว่า Bounty ครั้งนี้น่าจะ 500,000 ดอลหรือเผลอๆอาจจะมีถึงล้านดอลด้วยซ้ำนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่ารอบนี้ผมจะได้จับ Bounty หรือเปล่า ไป ค่าสมัคร 40,000 ดอลครับ Why you betting Danny?
Balancing the table. Yeah. Good luck, man.
9-7. Good luck.
Good luck. Where's your patch? On camera. Where's your patch?
<laughs>
Boss is here. Boss is here. Victor arrived already. Yeah.
He told me he come in
No, he arrived. He's here.
Sunday.
He's here right now. I just saw him. Oh,
Really?
yes, I'm not lying. I swear.
He told me he come on Monday or Sunday.
He is here. No, he lied to you. You see? I text him. Just saw you. Hee hee. No lie to you.
<laughs>
Bye bye.
Bye bye.
GG.
GG. กลับมาเจอโจทย์อีกแล้วครับ รอบนี้คือต้องบอกว่าเจอโจทย์ผมบ่อยมากเลย พอหลังๆหลังจากที่มาไททันปุ๊บเจอเกือบทุกอีเวนต์เหมือนดวงสมพงษ์ครับ โดนเปิดที่ MP ครับ Middle Position หรือตำแหน่งตรงกลาง ตำแหน่งถัดมานะครับ โทนี่ ก็เป็นเพื่อนของผมเองนะครับ คนนี้เป็นคนที่เล่นไพ่กว้างมากๆ เท่าแม่น้ำเลย ก็แล้วก็ 3 bet บ่อยด้วย แน่นอนครับ คือคู่ 10 ตรงนี้เล่นยากมากนะ คือถ้าเรา 4 bet เจอ 5 bet เจอ in มาคู่ 10 ต้องหมอบนะ ผมมานั่งคิดอยู่จะเล่นยังไงดีวะ เราค่อนข้าง deep ด้วยนะครับ blind แบบ 2,500 เองอะแล้วเล่นกันแบบ 200,000 นี่คือมี100 big blind ได้ นี่ครับ ผมเลือกที่จะ cold call เข้าไป คือปกติเราจะไม่ค่อยใช้ท่า cold call cold call คือเรายังไม่ได้ลงอะไรเลย แล้วอยู่ดีเรามา call คือปกติส่วนมากจะได้เป็น 4 bet หรือหมอบไปเลยนะครับ แต่ไพ่เราตรงกลางอ่ะ คือ 4 bet เราก็ไม่รู้เพื่อ value หรือเปล่าอาจจะตามอยู่ก็ได้ หรือจะหมอบไปเลยเราอาจจะนำอยู่หลายไพ่ ก็จริงๆเลือก call ก็ถือว่าเป็น option หนึ่งนะครับ เพราะเรามี position ด้วย แต่จะไม่เล่นบ่อยนักในการเล่นท่านี้ เพราะมันเป็นการเล่นที่ยากมากๆ นั่นครับ โทนี่ 3 bet ด้วยการ 3 bet bluff จริงๆด้วย snap fold ไปแล้ว กลายเป็นผลักงานมาที่ผมเลย นี่ครับ โจทย์ผมเขา 4 bet มาครับ 2.5x โดยประมาณ ก็แน่นอนครับ เราคู่ 10 ก็ call เพราะ A King suit อะไรก็เล่นท่านี้หมด A King เล่นท่านี้หมด ก็ภาวนาครับ ให้ flop มี 10 หรือไม่ตก A ตก King นี่ครับ 10 ตกที่ flop แล้ว โอเค ไม่ใช่คู่ Queen เราชนะ เราชนะทุก hand คู่ A คู่ King A Queen suit A King suit เราชนะทุก hand คู่ Jack อะไรเงี้ย เราชนะหมดนะครับ แพ้แค่คู่ Queen อย่างเดียว เรามาดูกันว่าเราจะโดนคู่ Queen หรือเปล่า นี่มีเช็คด้วย คือคู่ Queen check อยู่แล้วแหละ check trap หรือ A King ก็เช็ค คือจริงๆเขาจะเช็คหลายไพ่มาคู่ A ก็ check board นี้เราเช็คกว้างมากครับ ถ้าเล่นเป็นเขานะ คือเขาจะเช็คกว้างมาก ผมขอดู stack หน่อย เล่นท่าไหนดีเนาะ bet เท่าไหร่ดีเนาะเราติดเซตแต่เราชนะหลายไพ่จริงๆนะครับ เราต้อง value แน่นอนครับ แต่อยู่ที่ว่าผมเลือกราคาอยู่นะ ตรงกลางมีแสนกว่าครับ ผมเลือกที่จะ bet เบาๆนะครับ คือ bet ได้แบบ 20%น่ะ อยากให้เขา raise มากๆเลย คือ A King อ่ะ A King ที่มี backdoor flush hand นี้เขาจะ raise ครับ คือผมอยากให้ไพ่พวก A King backdoor flush raise หรือแบบคู่แจ็คเล่นต่อ เพราะฉะนั้นการที่ผม bet ใหญ่มันจะทำให้ไพ่พวกนี้กระเด็นหมดเนี่ย ผมไม่อยากให้ไพ่พวกนี้กระเด็น โจทย์ผมเองเขาที่ไปเจอกันที่ลอนดอนก็คนละหมัด เขาต่อยผม2หมัดแล้วนะ ผมตก2รอบแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสได้อีกสักหมัดบอกเลย ต้องเจอกันหน่อย นี่ครับ เขา all in ผม snap call ครับ ตามแผนเลย คือแผนพวกนี้อยู่ในหัวแล้ว เจอคู่ king เขาเหลือ2เอานะครับ โอเค มานี่2เอา นี่ครับ turn 9เขามีแจ็คด้วย ไม่เป็นไร อึดไว้ แล้วก็ริเวอร์4ครับ ก็ double up จากโจทย์ผมนะครับ โอเค รวบ
No, I should say call. Because I don't like to play the 40K.
hand นี้ก็ถือ Queen 9 ครับ ที่ตำแหน่ง small blind เป็น Queen 9 suit เรามี100กว่า big blind ครับ ก็ deep มาก ๆ นี่ครับ เพื่อนผมอีกแล้ว เพื่อนผมที่
Who not big blind?
button นะครับ
Who not big blind they can
แน่นอนว่าคนนี้เปิดกว้าง กว้างมาก ๆ แล้วไพ่ผมอ่ะค่อนข้างดีไง คือถ้าผม three bet ไปโดนเขา call แล้วผมไม่มี position ก็ยากนิดนึงใช่ป่ะ แล้วเผื่อพี่ปุณนัทเด้งใช่ป่ะ ผมจะได้ call ตามไปดูได้ ก็คิดว่า hand นี้ผมอยากเล่นอยากเข้าไปดู flop นะครับ แล้ว deep มากด้วยผมก็เลยคิดว่าไม่อยากจะ three bet ด้วย queen 9 suit ถ้าเป็น off อาจจะใส่เลยกับพี่คนนี้
No, you're behind.
นะครับ flop เปิดมาเป็น A Jack 8นะครับ ผมมี gutshot คือ 10 ที่จะติด straight แล้วก็มี backdoor flush คือ 10 ที่ผมจะเรียง straight gutshot มันคือตรงกลางไงเราขาดตรงกลางครับ เราเลยเรียกว่า gutshot โอเค นี่ครับเขา bet เบาๆใส่บอร์ดนี้นะ คือเขา bet 4,000อ่ะในบอร์ดที่มัน draw เยอะมาก เป็น straight draw flush draw ถ้าเขามี A จริงเขาน่าจะ bet แบบ protect ไพ่เขามากกว่านี้ ผมเลยคิดว่าแน่นอน 4,000 อย่างนี้มาโดน raise แน่นอน
What?
นี่ครับ จัดให้เลย จัดให้เลยมี gutshot คือคนนี้เล่นไพ่กว้างมาก นี่เดี๋ยวดูเขาโชว์นะ เดี๋ยวเขาโชว์ไพ่
Can you do that?
เขาโชว์ไพ่อะไรก็ไม่รู้ครับแบบ 4 8 หรืออะไรแปลกๆอ่ะ
Wow.
แล้วผมก็โชว์ queen high ครับ <laughs> นี่แล้วเขามาบอก เนี่ยเอาผมเอา
Three family queen high.
queen high ไป raise เขาดูไพ่เขาดิพี่บุญนัทจึงบอกเลยโอ้โหไพ่คุณที่แบบตัวเลขล้วนๆ pure ๆ
Wow. Was you big blind?
มั่วจัดอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรครับ มั่วต้องเจอมั่วมานี่ รอบนี้ก็เจอโจทย์เหมือนเดิม แต่รอบนี้โทษนะครับ มันเป็นวันของผมแล้ว คู่ 10 คือผมว่าโทนี่ call กว้างไปหน่อยใช่ปะเขา three bet กว้างด้วย แล้วผมก็เลยเลือกที่จะ cold call ไป ปกติไม่ค่อยได้ cold call ไพ่แบบนี้นะ เออ แต่แบบคิด spot แล้วถ้าสมมุติเป็น four bet แล้วเขา five bet มาคู่ 10เป็นยากมาก ผมแค่ cold call แล้วถ้าเขาแบบเด้งขึ้นมาผม call ได้อีกนิดนึง เพราะเมื่อกี้พอผมเด้งเป็น 30,000 กว่า เขาน่าจะแบบ all in หรือเผลอๆเด้งใหญ่กว่านี้ได้อะผมเลยแลก call แล้วเขาแบบเล่นต่อโดยมี position นะ เออ แล้วก็ไปติดเซตกินเข้ามานะครับ โจทย์ผมโดนต้องโดนบ้างเหอะ จริง ไป เรามาดู hand นี้ต่อครับ คือเพื่อนผมที่นั่งทางขวาที่เปิดกว้างๆนะครับ ตกไปแล้ว เออ ทีนี้ก็มีแต่โปรเข้ามาครับ จะเห็นว่าที่นั่งคือไมเคิลซอยซ่านะครับ แล้วก็เดวิดยานนะครับ คือเล่นด้วยกันค่อนข้างบ่อยพอสมควรเลยผมว่า นี่ครับมาดูจุดนี้กัน จุดนี้ผมถือ King Jack Suited นะครับ คือถ้าเรามี 30 big อะจังหวะนี้เรา all in ได้เลย แต่เรามีกันคนละเกือบ 400,000นะคน100 big ผม call ไปดู flop ก่อนครับ คือถ้ายิ่ง deep อะเราจะยิ่ง three bet ด้วยไพ่ที่แบบมี A block แล้วก็เป็นพวกแบบ connect suit นะ อย่างไพ่กลางๆ อย่างนี้บอร์ดเวเราส่วนมากเรา call ไปเล่นดีกว่าครับ โอเค นี่ครับ check flop มาเบิ้ล4ผมมีแจ็คตัวหนึ่งครับ ผม bet ใส่เลย คือเราจะ bet ด้วยแจ็คด้วย4ด้วย9ทั้งหมดนะครับ ถ้าเขา check flop จุดนี้มา นี่แล้วเขาก็ call ครับ river เป็น queen หัวใจครับ เป็นตัวที่ทำเอาเหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าเขาแซงผมได้ ผมมี block king 10ไง ที่คิดอยู่นานนี่คิดว่าจะ bet block ดีหรือเปล่าครับ เพราะถ้า bet block เขาอาจจะ call ด้วยแบบบางไพ่เช่นคู่ 8 คู่ 7 อะไรเงี้ย แต่คิดละยากครับ เราเช็คดีกว่า เลยเช็คไปครับ เราเช็คแล้วรอ hero call ดีกว่า เราไม่อยากโดน raise เท่าไหร่ครับ ถึงเรามี block nut king block king 10 ก็จริงแต่เราก็ไม่ค่อยอยากโดน raise ขนาดนั้นครับ มัน call เหนื่อย ด้วยแจ็คเดียวในบอร์ดแบบนี้ครับ เราก็เลย check call ง่ายๆดีกว่า นี่ครับเขา bet น้อยมากครับ 19,000 ในเกือบ 60,000 ครับ นี่ easy call แต่จริงๆ คิดนิดนึงให้ถี่ถ้วน เราโดนแซงจริงปะวะ ก็ call ครับช็อตนี้เจอ A King ครับ เรากู๊ดนะ จับด้วยแจ็คเดียวครับ โอเค ต่อมาได้มีการเปลี่ยนโต๊ะนะครับ แต่ผมก็ยังมี stack เหมือนเดิมนะ มี 400,000 ถือคู่ queen ก็ประคองอยู่ที่ประมาณ100 big blind อ่ะ เพราะว่า stack ประมาณ 400,000 กับ blind 5,000 นะครับ คือจริงๆประมาณเกือบ100 big blind แต่ถือว่า deep อยู่ดีครับ คือผม stack มากกว่าทุกคนเลย มาดีครับมาดี แล้วได้คู่ queen มีคนเปิดจากตรงกลาง middle โดน button three bet ซึ่ง button จะ three bet กว้างมาก เข้าทางเลย big blind เปิดมาเจอคู่ queen ไม่รู้จะหัวเราะท่าไหนดี โอเค รอเลย นี่ครับ มองคือเล็ง stack อยู่ว่าจะกินเขาขนาดไหนดี จะ 4 bet all in หรือจะ 4 bet เฉยๆ นี่ครับ ผมเล่น 4 bet all in ผมไม่อยาก 4 bet เฉยๆ แล้วโดน call นะ แบบ A ตก King ตกเหนื่อยแล้วไม่มี position นะ โดน snap call เจอ A King ครับ 50-50 ผมนำนิดนึงด้วย flop เปิดมาเป็น A King เหนื่อยครับ เจออย่างนี้เหนื่อย เหนื่อย เหลือ Queen เท่านั้น Queen Queen river เป็น 4 ครับ ก็ flip แพ้อีกแล้วนะครับ เป็นการ flip แพ้ครั้งที่100 ล้านของทีมนี้ flip แพ้ flip pot ใหญ่แพ้อีกแล้ว แล้วคู่ queen ชนะก็ไม่ได้ยังไง
Get it all from me too.
ถ้า flip ชนะนะเมื่อกี้คู่ queen เกิดเลย บอกเลย700,000ขึ้นไปอยู่ติด top นี่เลย top 5เลยโคตรเซ็งเลย ไม่เคยมี flip pot ใหญ่แบบกู๊ดเลย จะขอสักอีเวนต์แม่ไง ไม่เป็นไรครับ สู้ต่อไป เราปั้นชิปใหม่ วันนี้ที่แรกมี 400,000 กว่าแล้วครับ 400,000 ต้นๆแล้ว คิดว่ามาดีแล้ว มี 2 เท่า starting stack เจอคนที่มีชิปเยอะเหมือนกัน แล้วผม flip ก็มีคนเปิด แล้วก็มีคน three bet ใช่ปะผมถือคู่ queen เป็น three bet เขา three bet กว้างอยู่แล้ว เพราะว่าแบบเขาอยู่ button อะไรเงี้ยครับ ผมแจม โอเค แล้วก็โดน call ด้วย A King ก็คือ 50-50 แหละ ถ้าสมมติเรา flip ชนะนี่เกิดเลย เสียดาย ก็เป็นอีกอีเวนท์ที่ buy เดียว ไปรอลุ้นกันว่าจะมี stack กลับมาไป draw bounty หรือเปล่า คือเกมนี้มันต้องปั้น stack ครับ หมายความว่าเดี๋ยวผมต้องหาจังหวะทำเกมหน่อย ข้อดีของการมีชิปคือเรายังได้อยู่ต่อครับ ต่อให้ flip แพ้เราก็ยังมีชิปต่อได้เล่นต่อนะครับ อีกเครื่องหนึ่งแล้วเราก็นั่งรอจนถือคู่ queen มาจนได้ครับไพ่เดิมเลยคู่ queen ผม Open Raise จากตำแหน่งแรก แต่ต้องบอกว่า 6 คนเหลือ 6 คนแล้วนะ คือตำแหน่งแรกใน 6 คนเหมือนตรงกลางอ่ะเราจะใช้ range ตรงกลางของ full ring นะครับ หรือ 8 คน 9 คนนั่นเอง ก็แต่คู่ queen แน่นอนมาครับว่าเรา Open Raise อยู่แล้ว เราเกอยู่แล้ว เจอเพื่อนผมนะครับเคียดลี เคียดลีเลือกที่จะ call ครับที่ Big Blind flop เปิดมาเป็น ต่ำๆทีเธอ flop เปิดมาเป็น นี่ครับ 396 flush draw นะครับ คือจุดนี้ไม่ complete straight นะครับ แต่ว่าจุดนี้คือเป็นตัวเลขหมดเลย ซึ่งถามว่าดีกับผมไหมก็ค่อนข้างดีกับผมนะครับ เพราะว่าเราเป็น overpair ไง นี่ครับ ผม bet ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ 30%นะครับ เคียดลีได้คิดครับ เคียดลี เคียดลี นี่ครับ เคียดลี ประกาศอะไรสักอย่างออกมาแล้วก็โยนชิปมา 35,000นะครับ คือ raise ผมแบบจึ๋งหนึ่งนะครับ ผม make sure นะครับ ถามว่า raise เท่าไหร่แล้วก็ call ครับ ที่ call เพราะผมอยากให้ถ้าเคียดลีมีdraw โพดำอยู่เขา bluff ต่อนะครับ เพราะว่า stack เราไม่เยอะมากแหละ turn เป็นนี่ครับเป็น 7 นะครับ ไม่ใช่โพดำนะครับ ก็ยังไม่ complete flush แต่ประเด็นคือ complete straight ถ้าเป็น 85 straight ถ้าเป็น 80 straight ถ้าเป็นมี two pair ได้เขาอาจจะ raise ด้วย 97อาจจะ raise ด้วย 67 ได้นะครับ ก็คือมีหลาย two pair ที่ผมแพ้นะครับ แล้วก็มีหลาย flush draw ที่ผมชนะ แล้วก็ถ้ามีหลาย straight ที่ผม drawing dead เลยนะครับ แต่ผมเหลือชิปไม่เยอะมากแล้ว ผมต้องคิดแล้วครับว่าจะเอายังไง คือต้องบอกว่า hand เนี้ยจริง ๆ แล้ว call ง่ายนะถ้า rebuy ได้แต่ตอนนี้ rebuy ไม่ได้แล้ว เราอาจจะต้องคิดให้ถี่ถ้วนนิดนึงนะครับ แต่แน่นอนครับ เราต้อง call hand นี้อยู่แล้วนะครับ เขาเปิดมาเป็นแจ็ค9นะครับ เขาเหลือแค่ 9 กับแจ็คเพื่อแซงผม ดูว่าริเวอร์จะเป็นยังไง 9 กับแจ็คเพื่อแซงผม เปิด blank มาเลย king ครับ เงียบเรียบร้อยเรียบร้อย hand นี้ก็กิน pot นี้ไป comeback กลับมาครับ นี่ comeback
Hiya. Club 16.
และอันนี้ผมถือ A3 suit ที่ตำแหน่ง small blind นะครับ กับชิปอีก 10 big blind ก็หมอบมาถึง button นะครับ แล้ว button ก็เคลี้ยงทิ้งครับ ผมถือ A3 suited จะโดนหลายหมัดเมื่อกี้ แต่นี่ครับ small big blind และแน่นอนนะครับ เรามี A ใบหนึ่งนี่คือเราใหญ่แน่นอน มี King ใบหนึ่งก็ถือว่าใหญ่แล้ว เพราะเหลือ 2 คนสุดท้ายไง โอกาสที่เขาจะมี A มี King น้อยครับ โอ้โหเขา snap call ผมนะครับ ตึงเลย เขาถือ A5 ผมเป็น A3 นะ แต่ผมมีซูทนะครับ ต้องบอกโอกาส chop เยอะ เพราะว่าโอกาสที่บอร์ดมันจะสูงกว่า 5 หมดเลยอ่ะ มี นี่ครับ 476 เขามี straight draw แล้วก็ turn มี backdoor flush ด้วยครับ เขาเอาเยอะมากเลย แต่ถ้า blank มาเราก็ chop river เป็น 8 ครับ ติดไปเลยครับ ทั้ง straight ทั้ง flush ก็ผิดหวังอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ การเล่นโป๊กเกอร์นี่เหนื่อยจริงๆเลย ผิดหวังทุกวันครับช่วงนี้ A3 small blind 10 big blind 11 big blind jam ครับ เจอ A5 รับ แล้วก็เขา runner flush ใส่เปรี้ยง วันนี้ก็ถือว่าทำโอเคที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อในอีเวนต์ต่อไป 50K เกือบ 2 ล้านบาท วันนี้โหดมากเล่นแบบโหดจัดๆกล้าเล่น